โอเคอ่ะทางนั้นมา part ต่อไปฮะเรื่องผมเรื่องกลยุทธ์จนถึงสิ้นปีนะฮะอย่างที่บอก paper เนี่ยผมออกไปสักเอ่อสองอาทิตย์แล้วนะฮะถ้าบางท่านคงผ่านตา paper นี้นะถ้าเป็นลูกค้า Tisco คงจะเปิดดูในเอ่อ account ของ Tisco นะก็เห็น paper นี้มาสักสองอาทิตย์แล้ววันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังนะฮะว่าว่าผมมองยังไงแล้วก็มี feedback ของเอ่อนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติเขามองยังไงกันนะฮะ โดยสรุปเนี่ยผมคิดว่าจากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยรัฐบาลเนี่ยน่าจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะสร้างมาเป็นความหวังให้กับตลาดเพราะฉะนั้นตลาดช่วงสั้นเนี่ยดูจะเหมือนไม่ค่อยมีข่าวร้ายเท่าไหร่ต่อให้มีข่าวร้ายเข้ามาเนี่ยคนก็จะหวังอยู่ดีว่าเอ้ยเดี๋ยวรัฐบาลจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยมันเริ่มฟื้นนะฮะเพราะฉะนั้น downside ในช่วงสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่า upside เนี่ยคงจะไม่เยอะเหมือนกัน hope เนี่ยมันอาจจะมีขึ้นจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วตลาดจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนความหวังเนี่ยให้กลายมาเป็นกำไรของบริษัทจดทะเบียนให้ได้นะฮะซึ่งระยะสี่เดือนบางทีมันอาจจะน้อยไปหรือเปล่าที่จะทำให้ กำไรมันโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น upside ผมก็เลยคิดว่ามันก็คงจะไม่เยอะเหมือนกันนะเซ็ตคงเทรดในกรอบแค่ประมาณสัก พันสองร้อย ต้นๆกลางๆจนถึงเป้าปลายปีของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่ง สาม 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 สี่นะฮะ เอ่อเรื่องแรกที่อยากจะอัปเดตก็คือเรื่องการเมืองครับจริงๆรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยคาดว่าจะยุบสภาภายในสี่เดือนใช่ไหมฮะเขาเริ่มนับหนึ่งไปวันที่แถลง นโยบายต่อรัฐสภาคือวันจันทร์ที่ผ่านมานับไปสี่เดือนก็น่าจะตกช่วงปลายเดือนมกราคมนะฮะยุบสภาปลายเดือนมกราคมก็เลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันฮะเราน่าจะมีเลือกตั้งก่อนสงกรานต์หลังจากนั้นก็สงกรานต์เนี่ยฮะน่าจะได้เห็นภาพ รัฐบาลใหม่นะครม.ใหม่ก็เข้ามา ทำงานนะฮะ แต่ว่า base case เราเนี่ยเราเชื่อว่าหนึ่งคุณอนุทินเนี่ยน่าจะยุบสภาตามที่เขาคาดจริงๆนะถึงแม้จะมีคนบอกว่าเอ้ยเขาจะอยู่ยาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะผมคิดว่าเขาน่าจะยุบสภาอย่างที่เขาประกาศไว้นะฮะข้อสองการเลือกตั้งใหม่เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาชนก็น่าจะชนะเหมือนเดิมเสียงที่ได้เนี่ยคงจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกลบแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมคิดว่าการเลือกตั้งรอบต่อไปเนี่ยจะกลายเป็นพรรคใหญ่เขาน่าจะดึงบ้านใหญ่จังหวัดต่างๆเนี่ยเข้ามาจอยเขาได้เยอะนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะดึงมาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่น่าจะอ่อนแอลงนะฮะภูมิใจไทยน่าจะขึ้นมาเป็นพรรคเป็นอันดับสองได้และถ้าเขา เอ่อขึ้นมาเนี่ยได้เสียงสักร้อย ร้อยยี่สิบเนี่ยฮะผมว่ามันจะเอ่อเข้าไปสู่เงื่อนไขที่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยต้องดึงพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยถึงจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่งั้นเสียงเสียงได้ไม่เกินเอ่อเกินครึ่งนะฮะแล้วต้องเป็นภูมิใจไทยด้วยเพราะว่า รวมกับพรรคเพื่อไทยสมมุติถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาได้นะเสียงก็อาจจะไม่พอแล้วถ้าพรรคประชาชนต้องมารวมพรรคกลางอื่นๆเนี่ยผมว่าข้อจำกัดเขาก็จะมีมากขึ้นเพราะว่า บางคนที่ คน หัวหน้าพรรคเป็นทหารอะไรเงี้ยฮะพรรคประชาชนก็คงจะลำบากใจที่จะเข้ารวมนะเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขของเขาเองที่พรรคประชาชนอาจจะแบบตอบรับได้ยากนะฮะและสุดท้ายแล้วดีลอาจจะไม่เกิดพอดีลไม่เกิดอย่างเงี้ยฮะพรรคประชาชนก็อาจจะตั้งรัฐบาลได้ไม่สำเร็จอีกครั้งหนึ่งดังนั้นภูมิใจไทยเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นพรรคอันดับสองในการที่จะลองจัดตั้งรัฐบาลดูนะฮะซึ่งก็อาจจะสำเร็จเพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ น่าจะเข้ากันได้กับทุกๆคนนะฮะแล้วก็ น่าจะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จพอตั้งรัฐบาลสำเร็จปุ๊บคุณอนุทินก็น่าจะกลับมาเป็นนายกอีกครั้งนะฮะแล้วก็ครม.ชุดเนี้ยก็คงจะมีเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปบ้างเพราะว่าโครงสร้างของพรรคร่วมก็จะเปลี่ยนไปนะฮะแต่ว่า ตัวครม.เศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะนะฮะเพราะเผื่ออาจจะเป็นคนเดิมๆที่เราเห็นอยู่ตอนนี้แหละฮะ ดังนั้นทีมครม.โดยเฉพาะครม.เศรษฐกิจเนี่ยฮะอาจจะอยู่กับเราเกินสี่เดือนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือเราต้องติดตามนโยบายของครม.ชุดนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สี่เดือนจบแล้วก็พอใหม่มาก็อาจจะเป็นนโยบายใหม่นะฮะนโยบายที่ครม.ชุดนี้ทำเนี่ยฮะมันอาจจะอยู่กับเรานานไปนานไปกว่านั้นนะครับซึ่งโซฟาเนี่ยครม.ชุดนี้ผมได้ยินเสียงตอบรับเนี่ยเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะฮะจากทั้งคนในตลาดจากทั้งคนที่ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะฮะเพราะว่าคนที่แต่งตั้งมาโดยเฉพาะในทีมเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกฝาถูกตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณเอกนิติซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการคลังอยู่แล้วคุณวรภัคเป็น ซี อี โอ เก่า เค ที บี เป็นอดีตประธานที่ปรึกษา รัฐมนตรีคลังคุณพิชัยคนก่อนหน้าเนี่ยฮะแล้วก็กลับกลับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยก็น่าจะให้นโยบายเศรษฐกิจในช่วงรัฐบาลก่อนหน้านี้สานต่อได้ไม่มีสะดุดนะฮะคุณสุปจีเนี่ย เป็นอดีตผู้บริหารในภาคเอกชนเนี่ยหลายที่มากนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ บี เอ็ม ไทยคมดุสิตเนี่ยฮะก็จะค่อนข้างรู้จักคนกว้างขวางนะฮะแล้วก็มีไอเดียจากในการทำภาค private sector เนี่ยมาทำในภาครัฐบาลได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ตอนแถลงนโยบายเนี่ยคนก็ชื่นชมมากนะฮะว่ามีทั้งไอเดียใหม่พูดจาเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆได้นะฮะก็คนก็มีความหวังมากขึ้น พอฉันมาตั้งในเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยก็ถือว่า ถือว่าถูกฝาถูกตัวนะฮะคุณอรรถพลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเป็น ซี อี โอ ปตท.เก่ามาทำ นโยบายของกระทรวงพลังงานก็น่าจะ มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะฮะแล้วคนก็แอบหวังด้วยว่าการที่เป็น ซี อี โอ ปตท.เก่าเนี่ยการทำนโยบายเนี่ยก็น่าจะรู้ลึกรู้จริงแล้วก็แฟร์มากขึ้นนะฮะไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเสียหรือได้ผลประโยชน์อะไรมากเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะคาดหวังได้ว่า นโยบายที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายกับภาค เอกชนมากเท่ากับนโยบายก่อนหน้านี้นะฮะเพราะฉะนั้น ผมว่าในแง่ผลกระทบเชิงตลาดเนี่ยครม.เศรษฐกิจชุดนี้ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างใช้ได้นะฮะแล้วคุณอนุทินเองเนี่ยเวลาไปเดินสายพบภาคเอกชนเดินสายพบสื่อเนี่ยก็พูดชัดเจนตลอดเลยนะฮะว่าเขาดึงคนกลุ่มนี้มาเพราะเขาเห็นว่าคนกลุ่มนี้มีความเชี่ยวชาญใน field นั้นๆแล้วก็เขาก็ให้อำนาจเต็มเลยนะฮะว่าเขาเอ่อให้เอ่อคนครม.เศรษฐกิจชุดนี้ตัดสินใจในสิ่งที่เขาเห็นสมควรไปได้เลยนะฮะเขาเขาสนับสนุน support เต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นก็คาดหวังได้ว่านโยบายเนี่ยน่าจะออกมาเอ่อเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจมากขึ้น ดัง คำถามต่อไปที่คนจะถามก็คือว่าครม.เนี่ยเพิ่งเข้ามาเนี่ยก่อนที่เอ่อ เข้ามาหลัง ที่พรบงบประมาณปีสองหกเนี่ยมันเพิ่งประกาศบังคับใช้นะฮะคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองไม่ได้ทำ budget มาเนี่ยมันจะมี budget ไปทำหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อจำกัดฮะแต่ว่ามันก็ยังพอมีงบกลางเนี่ยเข้ามาใช้ได้บ้างนะฮะงบกลางเนี่ยปีนี้จัดสรรไว้มาสัก หกแสนสามหมื่น ล้านนะฮะเป็นงบที่ใช้จ่ายภาค ค่าเงินเดือนของ ในส่วนของงบกลางเนี่ยฮะประมาณสัก ห้าแสน ล้านงบที่เอาไปใช้ฉุกเฉินกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีอยู่สักราวๆสัก หนึ่งแสน ล้านบวกลบนะฮะถ้าเอามากระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะได้สัก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านนะฮะเงิน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้ารวมกับงบกลางเก่าเนี่ยก็เอ่อ เอามาทำเนี่ยมันคงจะเห็นอะไรบ้างในช่วงสี่เดือนต่อจากนี้ไปนะฮะเพราะฉะนั้นงบอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าก็ มีโอกาสในการในการ กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรที่มันเห็นรูปธรรมมากขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขากลับมาได้มาได้จริงๆในช่วง ปีหน้าเนี่ยฮะเขาก็จะได้ทำงบปีหน้าหรือถ้าเศรษฐกิจมันมี impact มากขึ้นเนี่ยอากาศมีโอกาสในการจัดทำงบเพิ่มเติมเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะรัฐปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลใหม่นะฮะ ก็เรื่องงบเนี่ยผมว่าอาจจะมีข้อจำกัดบ้างแต่ก็คงจะแบบไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ สิ่งต่อไปก็ต้องมาดูว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะมีผลกระทบต่อหุ้นโดยตรงนะฮะผมแบ่งเป็นมาตรการระยะยาวตัว Infrastructure แล้วก็ตัวมาตรการระยะสั้นนะฮะแบ่งเป็นไอ้ Green Light สีไฟเขียวนะฮะก็คือมาตรการที่จะได้ไปต่อสีแดงเนี่ยไฟแดงก็คือมาตรการที่จะไม่ได้ไปต่อนะฮะไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยคือตัวที่ผมคิดว่ามี ผลกับนักลงทุนในตลาดค่อนข้างเยอะนะฮะตัวที่จะไปต่อที่มีผลเยอะคือตัว Land Bridge กับตัวคนละครึ่งฮะตัว Land Bridge เนี่ยเหมือนช่วงที่ผ่านมามันเงียบๆไปแล้วก็คิดว่ามันคงจะไม่เกิดแล้วแต่อยู่คุณอนุทินออกมาพูดว่าจะผลักดันโครงการนี้ให้ไปต่อนะฮะถ้าไปต่อได้จริงเนี่ยก็จะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่ามาตรการนี้เงินลงทุนสูงถึงหนึ่งล้านล้านบาทเลยนะฮะจะมาจากภาคเอกชนเพราะฉะนั้นนึกสภาพว่าถ้ามีโครงโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ฮะเศรษฐกิจในประเทศต้องโตขึ้นอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะฮะแล้วก็คนที่ได้ประโยชน์หลักๆจากโครงการนี้ก็น่าจะเป็นพวกกลุ่มรับเหมากลุ่ม วัสดุก่อสร้างอะฮะพวกนี้น่าจะได้เป็นประโยชน์เป็นอันดับต้นๆโปรเจกต์เนี้ยสร้างเสร็จจะมีคนใช้หรือเปล่าก็อาจจะต้องมาดูอีกทีนะฮะแต่ว่าคนก่อสร้างเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์แน่ๆนะฮะ คนละครึ่งก็น่าจะเล่ากันมาหลายรอบแล้วครับน่ากำลังจะออกมาในช่วงรายละเอียดเนี่ยวันสองวันนี้น่าจะได้เห็นมากขึ้นนะฮะเงินจากคนละครึ่งเผลอๆอาจจะได้เร็วจนถึง สิ้นเดือนนี้อาจจะเริ่มเห็นเงินออกเข้าสู่ในระบบเลยนะฮะตามข่าวเนี่ยรัฐจะใช้เงินประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะแล้วก็ให้เอกชนสมทบทุนก็คือเราต้องจ่ายครึ่งหนึ่งเนี่ยอีก สองหมื่นห้าพัน นะฮะ Impact ต่อ เศรษฐกิจก็น่าจะมาสัก ห้าหมื่น ล้านก็อาจจะไม่ได้เยอะมากฮะไซส์เท่าๆกับคนละครึ่งรอบเฟสหนึ่งกับเฟสสองช่วงโควิดนะฮะแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรช่วยอย่างไรก็ดีถ้าไปดูกับภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมนะฮะเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะการบริโภคในประเทศเนี่ยมันยังอ่อนแออยู่มากเพราะฉะนั้นคนละครึ่งรอบนี้ผมคิดว่ามันไม่จบเดี๋ยวมันจะมีรอบใหม่ๆอาจจะเป็นคนละครึ่งเฟสสองหรืออาจจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆโดยเฉพาะ ช็อปดีมีคืนนะฮะปกติจะเกิดหลังปีใหม่เนี่ยปีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีออกมาในช่วงก่อนปีใหม่เพื่อกระตุ้นให้การใช้จ่ายปลายปีเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเเรื่อง consumption เนี่ยน่าจะยังเป็นเป็นบวก ได้ต่อเนื่องนะฮะคนหุ้นที่ได้ประโยชน์จากคนละครึ่งก็จะเป็นคนที่ขายของกับโชห่วยฮะอย่าง ซี พี Extra เอ่ออย่าง บี เจ ซี เงี้ยฮะน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็รวมถึงคนที่ผลิตสินค้าให้กับคนต่างจังหวัดบริโภคเยอะๆเพราะคนละครึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะกระจายไปต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะฮะสินค้าที่ว่าน่าจะรวมพวกเครื่องดื่มพวกเอ่อ energy drink เงี้ยฮะน่าจะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นกันแล้วก็รวมถึงรายได้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำให้ คุณภาพสินทรัพย์ของครัวเรือนดีขึ้นด้วยก็จะเป็นประโยชน์กับกลุ่ม Finance ด้วยอีกทางหนึ่งนะฮะ นอกจากตัวโครงการไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยผม แฟกตัวโครงการ Infrastructure อื่นๆเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันฮะ น่าจะเห็นภาพแล้วก็ทำให้การก่อสร้างเนี่ยมันน่าจะคึกคักมากขึ้นในช่วงรัฐบาลนี้นะฮะ เพราะว่าเขามีเวลาแค่สี่เดือนผมว่าเขาต้องเร่งทำ เรื่องพวกนี้มากขึ้นเช่นกันนะฮะ โครงการที่จะไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็ใหญ่ๆเนี่ยมีสองอันนะที่อยากจะไฮไลท์ก็คือตัว Entertainment Complex นะฮะคุณอนุทินแถลงที่กับรัฐรัฐสภาฮะแถลงชัดเจนเลยนะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการทำการพนันให้ถูกกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นโครงการที่เกี่ยวข้องอย่าง Entertainment Complex เนี่ยไม่น่าจะได้เกิดแล้วฮะก็อาจจะมีผลกระทบจาก การลงทุนที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าถ้าเกิดเนี่ยคนก็คิดว่า หนึ่งใน area ที่น่าจะได้คือแถวพัทยานะน่าจะมี Entertainment Complex เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้า Entertainment Complex ไม่เกิดแล้วเนี่ย โครงการลงทุนแถวนั้นก็อาจจะต้องคิดใหม่นะว่าเอ๊ะลงทุนไปจะคุ้มหรือเปล่ารวมถึง โครงการสนามบินอู่ตะเภาด้วยนะฮะสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยตอนแรกรอตัว High Speed สิบมันเกิด High Speed สิบมันไม่เกิดสักทีฮะก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ามี Entertainment Complex เกิดเนี่ยก็น่าจะใช้ demand จากตรงนี้ได้ก็ยังมีคนใช้สนามบินนี้อยู่ดีนะฮะแต่ตอนนี้ถ้า Entertainment Complex ไม่เกิดแล้วเนี่ยสนามบินก็อาจจะต้องมาคิดใหม่ทิ้งว่าสร้างไปจะมีคนใช้หรือเปล่าอาจจะต้องแบบ scale down ลงมาหรือเปล่าตอนแรกคิดว่าจะมีคนมาใช้เนี่ยปีประมาณสักสิบสองล้านคนตอนนี้อาจจะต้อง cut ลงมาเหลือห้าล้านเหลือสามล้านอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสเกลในการก่อสร้างอาจจะลดลงมาหรือถ้าห้าล้านสามล้านสร้างไปมันไม่คุ้มเนี่ยอาจจะแบบไม่สร้างเลยหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเอ่อจับตาดูเหมือนกันนะเพราะว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องอย่าง บี เอ บี ที เอส เงี้ยฮะก็อยู่เป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้ด้วยนะฮะ ตัว ยี่สิบ บาทตลอดสายก็ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะเกิดเหมือนกันฮะตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดเนี่ยจะเป็นผลดีกับฝั่ง บี ที เอส บี เอ็ม พอไม่เกิดก็น่าจะแค่ neutral นะฮะ เมื่อกี้บอกว่า Infrastructure ฮะผม list มองมาให้ดูในรูปนี้ฮะโครงการที่ผมคิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าชัดเจนในรัฐบาลนี้ฮะก็ที่ผมแหมมันอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะฮะเปิดดูใน paper น่าจะง่ายกว่าแต่ว่าที่ผมไฮไลท์สีน้ำสีน้ำเงินข้างบนเนี่ยฮะโครงการ High Speed สิบ ไป ไปเหนือฮะเฟสสองช่วงโคราชหนองคายนะฮะโปรเจกต์นี้ใหญ่ถึง สองแสน กว่าล้านนะฮะครม.อนุมัติไปแล้วแล้วก็รอ ที โอ อาร์ กับ Bidding นะฮะถ้าเกิดได้ภายในรัฐบาลเนี้ยก็จะเป็น positive ให้กลุ่มรับเหมาอีกแล้วฮะเพราะว่าก็จะมี backlog มาทำงานมากขึ้นนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการแบบรถไฟรางคู่ไปใต้ตัว Double Deck ในกรุงเทพเนี่ยฮะพวกนี้ก็น่าจะเห็น progress ในรัฐบาลชุดนี้เหมือนกันนะฮะเพราะช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวโปรเจกต์พวกนี้ออกมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็น่าจะเป็นอีกเอ่อเจ้าเดิมฮะรับเหมาเนี่ยฮะมีงานได้ทำมากขึ้นนะฮะ นอกจากนี้มาตรการที่ยังไม่ออกมาแต่ผมคิดว่าน่าจะออกมาด้วยเนี่ยก็คือมาตรการกระตุ้นบาง sector โดยตรงนะฮะโดยเฉพาะยิ่งภาคอสังหาเป็นภาคที่ทุกคนมองข้ามมานาน แล้วก็ซบเซามาระยะหนึ่งแล้วนะฮะผมไม่แปลกใจถ้าจะมีมาตรการออกมากระตุ้นภาคนี้มากขึ้นนะฮะอาจจะแบบลดค่าโอนมากขึ้นหรือหรือหรือต่อให้ไม่ไม่มีมาตรการจากภาครัฐโดยตรงเนี่ยการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะ positive กับกลุ่มนี้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่ม property เนี่ยผมคิดว่า ซึมซึมมานานน่าจะเล่นเก็งกำไรได้นะฮะในระยะต่อไปกับมาตรการภาครัฐเนี่ยแหละฮะ อีกอันหนึ่งที่อยากจะอัปเดตก็คือช่วงที่ผ่านมาคุณอนุทินเนี่ยเขาเดินสายพบภาคเอกชนนะไม่ว่าจะเป็นหอการค้า สภาอุตสาหกรรม ตัวสมาคมธนาคารตัว สภาตลาดทุนอะไรเงี้ยฮะก็รับฟังความคิดเห็นแล้วก็ ดูว่าพยายามจะมีอะไรที่พอรัฐบาลจะทำได้บ้างเพื่อจะให้เศรษฐกิจมันฟื้นได้เร็วนะฮะก็หลักๆที่เขาคุยกันเนี่ยผมรวบรวมมา ที่มันซ้ำๆกันในหลายๆ meeting นะฮะได้ประมาณนี้ฮะที่คุยกันก็มีทั้งเรื่องค่าเงินบาทมีทั้งเรื่องผลกระทบจาก tariff มีทั้งเรื่องช่วย เอส เอ็ม อี มีทั้งเรื่อง ช่วยผู้ประกอบการในขนส่งสินค้าระหว่างชายแดนตรงกัมพูชาฮะแล้วก็มาตรการ Quick Win อื่นๆนะฮะมาตรการพวกนี้ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนหลายๆคนเนี่ยพูดตรงๆกันเพราะฉะนั้นถ้าจะมีมาตรการมาช่วยเนี่ยก็น่าจะช่วยเรื่องกลุ่มนี้ฮะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องค่าเงินบาทนะฮะที่เราอัปเดตเมื่อกี้ฮะว่าค่าเงินบาทช่วงที่ผ่านมามันแข็งขึ้นเร็วมากนะฮะแล้วทุกคนก็ concern เราคิดว่าค่าเงินบาทในระยะต่อไปเนี่ยมันน่าจะเริ่มอ่อนค่าขึ้นแล้วก็น่าจะเก็งเก็งกำไรตัว หุ้นส่งออกได้นะฮะ ก็อันนี้ผมว่าบาทน่าจะน่าจะยังอ่อนค่าน่าอยู่ในเทรนที่อ่อนค่าอยู่ในช่วงสั้น ตัว ถ้าไม่นับตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจพวกนี้แล้วเนี่ย เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะแต่อันเนี้ยผมว่าเราอัปเดตให้ฟังกันสม่ำเสมออยู่แล้ว ผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันว่าอย่างตัวในประเทศเนี่ยฮะการบริโภครูปซ้ายมือฮะการบริโภคในประเทศเนี่ยยังติดยังอ่อนแออยู่ฮะเดือนล่าสุดเดือนตุลานะฮะติดลบไปแล้วก็ มันมีเดือนออกัสออกมาแล้วเมื่อวานนะผม ยังไม่ได้อัปเดตตัวเลข แต่ว่าก็ยังอ่อนแออยู่นะฮะเป็นการติดลบครั้งแรกตั้งแต่โควิดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ารัฐบาลคงจะมีมาตรการกระตุ้นการบริโภคออกมาต่อเนื่องครับไม่หยุดอยู่แค่แค่คนละครึ่งนะฮะ ภาคต่างประเทศก็ยังอ่อนแออยู่ฮะตัว นักท่องเที่ยวเนี่ยเจ็ดเดือนแรก ติดลบเดือนออกัส ก็ยังติดลบต่อนะฮะโดยเฉพาะคนที่อยู่ใน ฝั่งภูมิภาคเอเชียนะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีไต้หวันเนี่ยฮะติดลบค่อนข้างเยอะนะฮะแต่พวกแบบ ยุโรปอเมริกาเนี่ยยังโตได้ค่อนข้างดีนะฮะอันนี้มี implication เหมือนกันนะฮะคนที่หากินกับพวก นักท่องเที่ยวยุโรปอเมริกาแบบ flight ไกลๆเนี่ยฮะอย่างการบินไทยหรือแบบโรงแรม luxury เนี่ยก็น่าจะ perform ได้ดีกว่าคนที่ หากินกับนักท่องเที่ยวใกล้ๆอะฮะอย่าง ตัว เอ เอ วี บี เอ หรือโรงแรมที่มัน tier รองลงมานะครับผมคิดว่าค่าเงินบาทก็มีส่วนเพราะว่าคนที่นั่งเที่ยวใกล้ๆเนี่ยคือเข้ามาเมืองไทยมันไม่ลำบากวีซ่าก็ฟรีนะฮะเพราะฉะนั้นมาก็ใช้ตังค์ไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นรอให้ทุกอย่างมันถูกแล้วค่อยมาดีกว่าแล้วตอนนี้ก็ไปเที่ยวในประเทศที่มันถูกกว่าไทยนะฮะอย่างเวียดนามอย่าง แม้กระทั่งญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยฮะ ดึงนักท่องเที่ยวจากเราไปได้เยอะนะฮะเพราะฉะนั้น จำนวนนักท่องเที่ยวปีนี้น่าจะน้อยฮะน่าจะสักสามสิบสามล้านคนนิดๆปีหน้า อาจจะฟื้นได้บ้างนะเพราะว่านักท่องเที่ยวระยะไกลๆเนี่ยยังโตได้อยู่นะฮะใกล้ๆเนี่ยก็คงจะแบบไม่ได้แย่เท่าปีนี้ละ การส่งออกเอ่อตัว เจ็ด เดือนแรกเนี่ยยังโตได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันมี restocking demand ไปสหรัฐนะฮะ เดือน แปด เนี่ยส่งออกยังขยายตัวได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าตัว ตัว เอ่อ ส่งออกไปสหรัฐเนี่ยเริ่มกลับมาติดลบนะฮะ เพราะฉะนั้นก็สะท้อนว่าไอ้ restocking demand เนี่ยน่าจะจบแล้วฮะ มาดูในแง่กลยุทธ์นะฮะ เซ็ตเนี่ยลงมาจากต้นปีนะฮะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มา bottom แถวๆเดือน June เดือนมิถุนายนนะฮะ ที่ หนึ่งศูนย์ห้าเก้า หลังจากนั้นเนี่ยเซ็ตขึ้นมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาอยู่แถวๆเนี่ยเกือบ หนึ่งพันสามร้อย ในปัจจุบันเนี่ยฮะ ทำให้ไตรมาสสามเนี่ยเป็นไตรมาสที่เราเนี่ย perform ได้ดีที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะหลังจากที่เงียบมานานนะฮะ แต่ถ้าเราไปดูหุ้นที่มัน contribute ให้กับเซ็ตที่ขึ้นมาเนี่ย เซ็ตเนี่ยขึ้นมา สองร้อยสามสิบ จุด แต่หุ้น สาม ตัวใหญ่ สาม ตัวแรกนะฮะ Delta ไทย เอ โอ ที เนี่ย เอ่อ เป็นตัวผลักดันหลักนะ สาม คนในรวมกันประมาณ ร้อย กว่าจุดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ว่าเซ็ตเนี่ยมันยังฟื้นได้อย่างไม่ ไม่สม่ำ ไม่กระจายสักเท่าไหร่นะ กระจุกอยู่แค่ไม่ ไม่กี่ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นมองไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมี sector rotation มาก เช่น เอ่อ หุ้นที่ perform เอ่อ หุ้นที่มันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย ก็อาจจะเริ่มแบบมีปรับฐานบ้าง แล้วก็เงินก็อาจจะไหลเข้ามาในหุ้นที่มันยังเป็น laggard อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้น sector rotation เนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ต้องให้ความสำคัญมากขึ้นในช่วง เอ่อ ที่เหลือของปีนี้นะฮะ เพราะว่าเซ็ตเนี่ยมันขึ้นมาจริง แต่ว่าหลายๆตัวมันไม่ค่อยขึ้นตามมานะ มันขึ้นมาแค่ไม่กี่ตัว ในแง่ fund flow ต่างชาติเนี่ยเขากลับมาเป็น net buy ในช่วงเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวเองนะฮะ เดือน เอ่อ สิงหากับกันยาเนี่ยกลับมาติดลบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าเดือนกรกฎาที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นการปิด short มากกว่า เพราะว่าหุ้นเนี่ยมัน rebound ขึ้นมาเร็วในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะฮะ หลังจากนั้นก็เอ่อฝรั่งเนี่ยที่ short ไว้เนี่ยอาจจะต้องมาปิด short แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อตัว long term เนี่ย เอ่อ fund เนี่ยก็ยังไม่ค่อยซื้อหุ้นเราอยู่ดีนะฮะ ก็เลยกลับมาเป็น short อีกรอบหนึ่งนะฮะ feedback จากต่างชาติที่ผมได้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือคนเข้ามา visit เอ่อ เอ่อในไทยเนี่ยเยอะขึ้นนะฮะ บางคนก็โทรมาคุย บางคนเนี่ยบินมาเจอบริษัทโดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็ถามบริษัทเนี่ย บริษัทก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยมาเจอทุกวันเลยนะฮะ เอ่อ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ก็สะท้อนว่าความสนใจหุ้นไทยเนี่ยมันมีมากขึ้น แต่ว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะพูดคล้ายๆกันนะว่า story ในเมืองไทยเนี่ยระยะยาวเนี่ยมันยังดูมีความเสี่ยง รัฐบาลมันอาจจะมีรัฐบาลใหม่ มีนโยบายใหม่ แต่บางคนก็ไม่แน่ใจว่าจะจบ สี่ เดือนไปแล้วเนี่ยจะเป็นนายกคนเดิมหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะลงทุนระยะยาวเนี่ยรอหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่อง flow ฝรั่งเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ supportive ขนาดนั้นนะฝรั่งยังยังไม่ค่อยซื้อหุ้นไทยเท่าไหร่ แล้วก็นอกเหนือจากปัจจัยของประเทศไทยคนเดียวแล้วเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ดันมีปัญหาพร้อมๆกันด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่อินโดนีเซียมีเรื่องประท้วงเรื่องการเมืองใช่ไหมฮะการเมืองเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ประเทศในอาเซียนตลาดในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยมันดูได้รับความสนใจน้อยลงนะเพราะคนกังวลเรื่องการเมืองเยอะและไม่ใช่กับประเทศเราประเทศเดียวอะฮะเพราะฉะนั้นคนก็เลยแบบลดน้ำหนักในประเทศในอาเซียนเนี่ยฮะแล้วก็ไปเพิ่มน้ำหนักอย่างจีนตอนนี้ช่วงหลังก็เริ่ม rebound มากขึ้นก็คนก็ไป pro จีนมากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เลยแบบจะเห็นว่า flow เนี่ยไหลออกไม่ใช่แค่ไทยเนี่ยว่าประเทศอื่นด้วยนะอินโดเอยอะไรเอยเนี่ยก็โดน flow ไหลออกเหมือนกัน ประเทศที่ flow ไหลเข้าเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่แบบเน้น theme tech อย่างไต้หวันเนี่ยฮะยังโตได้ค่อนข้างเยอะ หุ้นไทยหลาย ๆ ตัวก็เห็นฝรั่งเป็นเอ่อ foreign holding เอ่อสัดส่วนการถือครองของต่างชาติในหุ้นตัวนั้นเนี่ยก็ลดลงนะฮะในช่วงเดือนสามนะฮะเซ็ตห้าสิบเนี่ยลงไปหลายตัวแล้วเกินครึ่งเลยนะฮะ งบสองเออเอ่องบ สอง คิว เนี่ยออกมาดีนะฮะประมาณเกือบ สี่แสนล้าน แต่ว่าตัวที่มันออกมาดีเนี่ยมันเกิดจากตัวเอ่อ extra item หลาย ๆ ตัวนะฮะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Gulf ได้มา ห้าหมื่นหกพัน เอ่อ ปูนใหญ่ได้มา หมื่นเจ็ดพัน ไทยออยล์ได้มา เจ็ดพัน นะฮะจากเอ่อเรื่อง negative goodwill ในจันดา อาร์ สี่ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากตัว extra เอาไปเนี่ยผมคิดว่างบไตรมาสสองอาจจะเหลือสัก สามแสนล้านนะฮะก็จะเอ่อฟื้นมาจาก หนึ่ง คิว นิดๆนะฮะไม่ได้ฟื้นเยอะเหมือนที่เห็น อย่างไรก็ดีตัว งบที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยในช่วงหนึ่ง หนึ่งไตรมาสแรกนะฮะทำให้ ตัวเลขจริงปีนี้มันออกมาดีขึ้นแต่แต่ด้วยความที่มันเป็น extra item นะฮะ ตลาดเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับประมาณการ อี พี เอส ขึ้นเท่าไหร่นะของไทยเนี่ยยังค่อนข้างนิ่งอยู่นะเพราะเพราะฉะนั้นไอ้งบที่มันดีเนี่ยคนก็รู้ว่ามันไม่มันไม่สม่ำเสมอนะคนรอดูเรื่องเศรษฐกิจเรื่องตัวเอ่อ core earnings มากกว่านะฮะ แต่ว่าด้วยความที่งบครึ่งแรกออกมาดีเนี่ยเราต้องมาปรับตัว อี พี เอส เราปีนี้ขึ้นนะฮะปีนี้ตอนแรกเราทำเจ็ดสิบสี่ฮะปีนี้ก็ทำขึ้นมาเป็นแปดสิบสี่นะฮะแต่ด้วยความที่มันเป็น extra ฮะเราก็เห็นด้วยว่ามันคงจะแบบไม่ได้ยั่งยืนเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเรายังทำไว้ที่แปดสิบเอ็ดเท่าเดิมนะแล้วพอปีนี้มันมีเรื่อง extra ที่มันสูงเนี่ยเอ่อ อี พี เอส ปีนี้มันก็เลยน่าจะสูงกว่าปีหน้านะฮะ Set target ปีนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยเอ่อตื่นเต้นเท่าไหร่ฮะหนึ่งสามสามสี่ปีหน้าหนึ่งสามแปดหนึ่งแต่ว่าอย่างที่เรียนเมื่อกี้มันน่าจะมี sector rotation บ้างนะฮะ sector ที่ผมคิดว่าน่าจะ perform ได้ดีในช่วงตอนนี้ถึงสิ้นปีเนี่ยก็มี energy ฮะเรา maintain เป็น overweight ถึงเมื่อวานเนี่ยมันจะลงมานะฮะแต่ผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันอาจจะแบบมี downside จากตรงนี้ไม่เยอะฮะเดี๋ยวถามกล้องว่าเห็นด้วยหรือเปล่านะฮะถ้าน้ำมัน downside ไม่เยอะเงี้ยฮะผมว่า energy ตัวพื้นฐานตัวเองเนี่ยไม่น่าจะมีไม่ไม่น่าจะมี downside เยอะแล้วที่สำคัญผมคิดว่า energy เนี่ยเป็น sector ใหญ่ sector เดียวที่ไม่ได้มี ปัญหาเหมือน sector อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่อแบงก์มีปัญหาเรื่องเรื่องเอ่อ NIM ที่ลดลงจากเรื่องดอกเบี้ยขาลงใช่ไหมฮะ commerce เนี่ยเอ่อภาพ macro อาจจะดี แต่ว่าคนก็กังวลเรื่องการลงทุนของบริษัทใหญ่ๆนะฮะการปรับเปลี่ยนพอร์ตของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะกระทบกำไรหรือเปล่านะฮะก็ทำให้หุ้นใหญ่อาจจะไม่ไม่ขึ้นมากนัก ตัวเอ่อ healthcare ก็มีทั้งเรื่องคนไข้ต่างชาติยังฟื้นได้ไม่เต็มที่นะฮะแล้วก็อาจจะมีเรื่องเอ่อค่ายาเนี่ยเอ่อที่เพิ่มเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นหุ้น healthcare เนี่ยอาจจะเอ่อไม่ได้ไม่ได้ขึ้นสม่ำเสมอทุกตัวเท่าไหร่นะฮะอาจจะลงก่อนแล้วก็ค่อยๆ rebound กลับขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นดูจาก sector ใหญ่อื่นเนี่ยมันดูมันดูปัญหาเยอะกว่า Energy นะเพราะฉะนั้นถ้าเซ็ตจะไปต่อเดี๋ยวผมว่า Energy น่าต้องมานะฮะ Energy เนี่ยเราชอบ พี ที กับ พี ที อี พี เป็นหลักนะฮะ เราอัปเกรดตัว Contractor กับ Property ด้วยสอง sector เนี่ยจะเป็น sector ที่รับประโยชน์จากมาตรการภาครัฐนะฮะน่าจะ perform ได้ดีเช่นเดียวกัน Property เนี่ยช่วงที่ผ่านมาซึมมานานมากนะฮะน่าจะเอ่อกระตุกขึ้นมาได้บ้างนะฮะ Contractor เนี่ยน่าจะเป็นคนหลักเลยที่น่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐเพราะว่าโปรเจกต์การก่อสร้างเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีความคืบหน้าเยอะในช่วงรัฐบาล สี่ เดือนนี้นะฮะ เรา downgrade ตัว petrochemical commerce healthcare มาเป็น neutral นะเท่ากับตลาด ปิโตรเคมีคอลเนี่ยช่วงที่ผ่านมา perform ดีมากนะฮะ ไอ วี แอล จี ซี เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะเลเวลตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องเอ่อขายทำกำไรแล้วฮะก็เลย downgrade ลงมาเป็น neutral ตัว Commerce กับ Healthcare เนี่ย Commerce เนี่ยถ้าบริษัทใหญ่ๆมันไม่ขึ้นเนี่ยฮะหรือขึ้นไม่เยอะเนี่ย sector มันอาจจะมันไม่ขึ้นเท่าไหร่ Healthcare ก็เหมือนกันนะเรื่องคนไข้ตะวันออกกลางอาจใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นช้ากว่าที่คาดไว้นะฮะแล้วก็ยัง underweight ตัวอิเล็กทรอนิกส์นะส่วนใหญ่เป็น Delta นะฮะแล้วก็ underweight ตัว เอ่อ transportation นะฮะส่วนใหญ่จะเป็น Air Transport กับ เอ โอ ที นะฮะ หุ้นแนะนำเนี่ยผมจะเลือกหุ้นที่เป็นปันผลสูงครึ่งหนึ่งแล้วก็หุ้นที่รับประโยชน์จากภาครัฐครึ่งหนึ่งนะฮะหุ้นปันผลสูงก็คือ พี ที พี ที อี พี เค ที บี ที ที บี แล้วก็ Advance ฮะพวกนี้เฉลี่ยมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะปันผลเอ่อ Advance ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Advance เป็นหุ้นใหญ่เนี่ยผมว่า fund ก็ต้องถือนะฮะก็เลยใส่เข้ามาด้วย ข้างล่างห้าตัวเนี่ยได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐนะฮะไม่ว่าจะเป็น property อย่าง Siri กับ เอ พี เอ่อ Global เป็น commerce ตัวเล็กนะฮะเอ่อ Stecon เป็นรับเหมานะฮะแล้วก็ Tasco เป็นตัวเอ่อวัสดุเอ่อ construction material นะฮะก็เอ่อถ้ารับความเสี่ยงได้เยอะก็อาจจะเวทหุ้นข้างล่างเอ่อหนักหน่อยถ้าแบบไม่ได้แนว trading อยากซื้อแล้วถือเนี่ยผมว่าหุ้นห้าตัวบนนะฮะตัวไหนก็ได้หมดปันผลดีแล้วก็น่าจะจ่ายปันผลสม่ำเสมอด้วยนะครับ